นี่ <laughs> โอ้ อันนี้คือตึกมหานคร
นี่แหละ
ป้า จ้ะ
แล้วข้างบนสุดนะ ข้างบนสุดนะมันจะที่มีชั้นดูวิว
อ๋อ ป้า จ้ะ ฮะยังไม่สุดเธอ
จะขืนยืนเบิ่งไหม
ข้างบนสุดจะมีชั้นกระจกดูวิวที่ยื่นๆนะข้างบน
โอ้ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปร้านนี้ข้างล่าง
แถวนี้คือมีตึกใหญ่ๆสูงๆเนี่ยหลายหลายพี่น้องอยู่พุ่นกับพวกสูง อ๋อจบ นะทางพี่กับมี ไปไหนต่อครับทีนี้ ขวา แล้ว สนามกีฬา
เดี๋ยวถ้าเราเลี้ยวขึ้นไปก่อนแล้วไปแต่เบอร์4นี่นะ
อ๋อ ไปทางไหนวันนี้ อ๋อ ตอนนี้ บ้านเพื่อนเมืองเพิ่นต่างงามแล้วนะ
ดู
อ๋อครับ มาแล้วทุกคนตึกมหานคร ตึกชมวิวที่สูงที่สุดในประเทศไทยพี่น้อง อ๋อ อะไรจะสูงขนาดนี้พี่น้อง คือปกติเราเคยเห็นแต่แบบอยู่ไกลๆพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ได้มายืนอยู่หน้าตึก
เรามีสามขุนเนาะ
อ๋อ
ใช่
กินเขา
อ๋อนี่ King Power มหานครพี่น้อง บ่รู้ว่าอ่านถูกบ่เนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง
ยัง
เบิ่งแต่กันคอนี่ล่ะพี่น้องแง่น ป๊าดโธ่ โอ้สูงแท้สูงว่าพี่น้อง เคยเห็นอยู่ไกลๆนี่เคยเห็นแล้วพี่น้องแต่ยังบ่เคยมีโอกาสได้มายืนแบบหน้าตึกจังซี่
บรรยากาศ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราอีกคือกันที่ว่าได้มาณจุดแห่งนี้แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะ คักได้เพิ่นเฮ็ดนี่ตกแต่งแบบเป็นสวนเป็นมาหยังซี่มาย่างเลาะย่างลิ้นได้เนาะ แบบบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง มื้อนี้นี่มีเจ็บคอ เห็นนะทุกคน
ตรงนี้พอเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ป๊าด
ตรงนี้พอเห็นอยู่
ตึก แบบ อีหยังสิมาสูงปานนี้นะ
ท้ายน้องท้ายนี่ท้าย อายุนะ
ก็หลังจากที่พวกเราเนี่ย มาลงสถานีช่องนนทรีแล้วก็มาชมตึกมหานครแล้วก็บัดนี้สิไปสกายวอล์กที่อยู่นี่ล่ะ ช่องนนทรีนี่ล่ะพี่น้อง กะสิเป็นแนวใดก็เกียมไปเล่นไปชมไปเที่ยวนำกันเนาะ ขึ้นเลยใช่ไหมครับ <laughs> คือสถานีรถไฟฟ้า BTS แต่ละแห่งนี่แบบบ่แม่นของน้อยๆพี่น้อง ย่างนี่ปุ๊บก่อนสิจอด
ตา โอ้คนพามา คนเคยมาในโลกไหน
แม่น คันบ่มีอ้ายเพิ่นพามาเนี่ยนะได้ก็มาบ่ถึกพี่น้องเอ้ย ตัน
ไม่ได้อ่ะคือกูทำงาน
น่าจะเป็นตัวนั้นใช่ตัวนั้นไหมครับ นะพี่น้องสกายวอล์กอ้ายมันบอกว่าสิพาพวกเราไปเล่นไปย่างเบิ่ง ไปเดี๋ยวไปเลย โอ้วิวแถวนี้ก็คักเด้อ สว่างหูสว่างตาขนาด มันสูง
เลี้ยวขวา
คนกับว่าหลายแม่พื้นนี่ก็ว่า <laughs> ย่างนี่ยันล่มเป็นบาสเป็นบาส อ๋อใหญ่แท้วะ หัดแล้วทุกคน คืองาสร้างเลย โอ้ อะไรครับ โอ้ ทางนี้เห็นวิวว่าคักๆไปน้อง
โอ้มีของนำเนาะ
ว้าว ป๊าดกันทุกคน
กูงานสุดอ่ะ
มีคลองอยู่กลาง ถนนอยู่สองข้างแล้วก็ ตึกเต็มไปหมด แล้วก็จุดที่เขาอยู่นะพี่น้องเท่าที่สังเกตเบิ่งคือแบบมันเป็นจุดศูนย์รวม คือแบบผู้คนยางมา แบบผ่านกันอยู่นี่ล่ะ
คือแบบรถไฟรถเส้นทางนี่ผ่านหมดแต่ว่าอยู่ทางถึงอะเนาะ
ข้างลุมก็มีเส้นทางผ่านแบบ
ทางเนี่ยไป
บูฮูชีวานะได้บูฮูชีบรรยายนะได้คือกันพี่น้อง
เป็นทะเล
ทางลุมเป็นทางของรถแต่ละจุดก็คือมาตัดกันอยู่นี่
แม่น
ทางเทิงก็คือเป็นทางของผู้คนที่มาตัดกันอยู่นี่คือกันพี่น้อง นี่แล้วก็รถไฟฟ้ากับมาตัดกันอยู่นี่อีก
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ยืนสองคนยืนตรงนี้
ถ่ายรูปพี่น้อง
หันหน้ามาหาผมผมถ่ายรูปให้
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่ขี่หาก็เห็นเลยพอดีทางลมเป็นทางรถนะแล้วก็สั้นอันนี้เอิ่นเป็นสั้นที่สองนะพี่น้องเป็น ทางที่ว่าคนมารวมตัวกันอยู่นี่แล้วก็ยังมีอีกพี่น้อง ทางเทิงเป็นทางของรถไฟอีก
เป็นซ้ายแถวกี้ตะกี้ว่ะ
แบบมันสิผ่านไปเป็นช่วงๆแต่ว่าตอนที่เราถ่ายคลิปนี่บ่ทันได้เห็นนะพี่น้องเนาะต้องรอให้รถไฟผ่านมาจึงสิได้เห็นน่ะกะโอ้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดนี่บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นมาหยังพี่น้องคล้ายๆกับงาช้างนี่แหละ
อ้าย
นะ
สังเกตได้ไหมนี่ออกนี่นะเดี๋ยว จะได้ท้าย
<laughs> อยากให้เพิ่นดาวให้พี่น้องได้มาเห็นบรรยากาศคือจังที่พวกเขาเห็นเนี่ย
คือตึกออกหมดแถว
แม่นคืออยู่นี่มันคล้ายๆก็เป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่างนะทุกคนแล้วก็อ้อมฮอบไปด้วยตึกไปด้วยอะไรทำไมแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือรวมอยู่นี่หมดเลยนะอ๋อ <laughs> หมุนกล่องเลยใช่ไหมนี่คันหมุนกล่องแบบนี้นี่น่าจะพอได้เห็นบรรยากาศอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ๋อนี่ตัวนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องกะประมาณนี้สำหรับสกายวอล์กที่อยู่ณสถานีรถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีพี่น้องนะบ่ดำก็บ่ค่อยรู้รายละเอียดเพราะปานใดถ้าว่ามีวันใดที่ผิดพลาดแนวใดหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเจ้าของพื้นที่เนาะที่เป็นทางพี่น้องฝั่งไทยหลายๆทางว่าตัวใดที่บ่ถูกบ่ต้องหรือว่าสามารถแนะนำบ่าวดำได้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
พอมาครั้งแรกเด้
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของพวกเขานะกะสิตื่นเต้นแบบออกหน้าออกตาหน่อยนึงแต่ก็บ่หลายดอกพี่น้องน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว
เต้นเลยจ้ะ <laughs> มาวันนี้ก็ไปเลยติดตามก็ไปเลยบ่
กะฝากติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าต่อไปนี่พวกเฮาสิไปเลาะไปเล่นไสต่ออันนี้ก็คือได้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อจุดนี้ <laughs> สกายวอล์กนะอยู่ที่ช่องนนทรีพี่น้อง
สกายวอล์ก